สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนคือสิตก แต่ได้แต่คือพี่น้อง ก็ยังบ่ทันตกเนาะ มื้อนี้ก็กลับมาดำนากันอีกเทื่อพี่น้องเอ้ย พี้ ดำนาข้าวเจ้า ดำนาข้าวเจ้าพี่น้อง อันนี้ พี้ จ้ะ พี้พี่น้อง แล้วแล้วโตโน่โต ดำนาอยู่บ้าน ยังบ่แล้วบ่
บ่เคิ่ง
ยังบ่เคิ่งซ้ำ ยังบ่เคิ่งซ้ำพี่น้องเอ้ย น้องโตโน่
อยู่ประตูเฮ็ดหยังอยู่ก่อนเดี๋ยวนี้
ดำไวๆ ไวๆ เอ้ย อันนี้สิเป็นข้าวเจ้าพี่น้อง ยังบ่ทันเคิ่งของโตเนาะ
ดำห่างๆ วะเนาะ มันคือดำห่างแท้
มันจั่งแล้วไวเนาะ ดำห่างๆ จั่งแล้วไวเนาะเฮ้ยเนาะ ดำสะนั่นแล้ว
พี่โน่บ้านดำห่าง
แม่น
แน่นี่เหี้ยมันพุ่งแล้วมันยังปลาเมีย
ไปอ้วนหน่อย อ้วนมาช้า
โอ้ย นู่น
อย่าโล
ที่ได้ก้างดำห่างเลยโอ้ย
ดู
ไปพอได้ไหม ข้างบนมันแข็ง แต่เอ้ยชอบขึ้นโนนน่ะ ขึ้นเนินน่ะ ขึ้นโนน ขึ้นเนิน
เอาว่าเอาหน้านะพ่อเอ้ย
เอ้ยชอบแล้วขึ้นเนิน ขึ้นเนินน่ะ
นา 7 ไฮ่ ตะกร้าเจ็ดตาเนาะ มันก็ได้ไปสอง ยังอีกห้า ห้ากับไฮ่ที่ดำอยู่
ตัดกล้านะจังสิดู
กล้ามันยาวบ่เฮ้ย ลำมันยาวเกิน
ตัดลำดำไปเลย
โดยตัดลำดำเลย กล้าปะกล้าเข็มนะลุงเนาะ
โอ้ย สบายดีเด้อพี่น้อง
ใส่เทื่อละหกเทื่อละเจ็ด เข็มแฮง
เผลอ 10
เออ
ออกน้อยใส่น้อย ออกหลายใส่หลาย
มันบ่คืออันข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะไคแน่ มันเป็นกีบแน่ อันนี้มันบ่เป็นกีบ
เป็นกีบเลยพี่น้องเอ้ย
เด้ มันมี
ใส่ขนาดเนาะ
มีอยู่แต่มันน้อย โตเป็นกีบนะ
ดำยากพร้อม โตเป็นกีบนะ
ดำยากบ่ มันฮากยาวบ่
อันนี้มันยาวแล้วมันดำยาก
เออ
แทนที่ต้อง บ่แม่นเนาะ มัดข้างนี้ตัดข้างนี้ ต้องมันเหลือใบหั้นนะ
บ่ต้องให้มันมีใบเลย
ตาย บ่ได้กินข้าว
มันบ่ตายคันน้ำบ่ท่วม มันกะเต็กสิขึ้นไวแหละ
ตัดสั้นแฮง
เออ เห็นบ่ งัวควายกินจนจ้ำมันยังป่ง เออ บ่พอ 2 มื้อ
ตาย
คันน้ำบ่ท่วมนั่นมันบ่มีปัญหา
น้ำท่วมน่ะเรียบร้อย มันยืนคือหยังเขา
โดย เป็นพืชที่ทนที่สุดเลยเนาะ
แม่น ทนแล้ง
ทนแล้ง ทนน้ำ ทนฝน ทนทุกอย่าง
ทนทุกอย่างเลย ธรรมดา
เห็นว่าฮากแนวนี้อยู่ แต่ว่ามันทนคือหยังนี่ ต้นไม้ใหญ่ๆ บ่ได้ทนเท่ามันเด้อ
น้ำท่วมเคิ่งลำเฮ็ดได้ต้นไม้
โดย
ตาย
อันนี้จนจ้ำมิดกะ
โอ้ย อันนี้เฮ็ดแต่ยอด
เป็นอาทิตย์ยัง
ขึ้นมาเสย
ขึ้นเสย 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 คนพี่น้องเอ้ย
กล้าอ่อน
มัดบักใหญ่จนสิสุดหน้าแล้วลุงเนาะ
โดย มัดใหญ่
มัด
มัดละหน้าแล้วนะ
แม่น มัดใหญ่ ผักกล้าอยาก บ่อยากกีบปานใด ซ่ำสิดำเฮิง
สิบ่ล้มบ่ มันเข้าสูง
มันสิปูบ่ลุง
<laughs>
อย่ามันปู
แม่นสูงได๋
สูง ท่วมหัว
โอ้ย งามครับ
บ่เป็นหยังป้านอนแล้ว
เป็นหยังบ่
4-5 ไฮ่บ่ บ่เป็นหยังบ่ มันบ่ได้หลายไฮ่
จัดให้เลย
มันบ่หลายไฮ่ บ่เป็นหยัง
ที่ได้กัน มือเรียนได้แต่เรื่อง
ที่ได้กลาง
มีคำว่าเฟือง มือเนี่ยพวกมึงเถียง
บ่ เฮาบ่ได้เถียง ใส่มาใส่ข้าวเจ้านี่บ่ ใส่เฟืองข้าวเจ้า
นั่นมาใส่นะเฟือง
เดี๋ยวมาใส่เฟืองข้าวเจ้า
เฮ็ด
จะหาก้อนนี่เนาะ
น้อย บ่แม่นไฮ่ตัวนี้ติ
เอาลงไฮ่ลุ่มพุ้นลูก
เอา แล้วลงกันนะ ใครไม่รู้
ทีนี้เปียกเลย
ข้าวเหนียวบ่นำบ่มิน
ข้าวเหนียวลุง
ข้าวเหนียวสี่มัดนะน้อย
ข้าวเหนียวผัดซ้ำสิกีบ
กล้าง่ายดำม่วนเถอะ
โดย
มันบ่คือกาน้อยกาน้อยติดมือติดตีน มันอ่อนเลยบ่ได้ อ่อนบ่
มันแช่น้ำตลอด มันอิ่มน้ำตลอด
ดึงแล้วมันขาด
โอ้ ตอนลกนะวะ ขาดง่ายบ่
ตอนดำ
บ่ได้ขาดตอนลกสิได้ขาดนะใช่ดิ พอดีดำม่วนแหละ
ตัวได้มัดแน่นแล้วมันขาดใจ
มื้อนี้จัดการมึงอ้วนโลดมึงหนีมื้อวานนี่
ยังไปนอน
ให้เขาลกก้าไว้ เจ้าของไปมื้ออื่น
โอ้ เก่งอีหลี หมอก็สินับเอาแล้วนี่ หมอขนกล้านี่มัดละบาท
หมอจะมาทำงานแล้วนี่นะ
เออ ได้เท่าใดแล้วมื้อนี้
50 บาท
50 บาทแล้ว โอ้โห ได้หลายกว่าเฮาอีกเด้นี่ <laughs> ขนไปขนมานี่สิได้ 100 ย้อนสี่มัดนี่เด้นี่
ย้ายไปสองสามนา
เออ รับทำงาน
เงินละหมอกินฮอดดอกเขียวโลด
เนอะ
ย้ายไปสองสามนาก็คุ้มแล้วเนาะ
โดย คันมีเงินสิ 50 พันนี่มันก็เมือแล้วนี่
มาจากเมือเด้มื้อนี้
เออ เมือเงินหมดมาใหม่
มาอีกแล้ว
ว่ามันต้องเงินฮ้อนทง
มันอยากใช้
เออ อยากใช้ คึดฮอดเสี่ยวแล้วนะ คันมีเงิน
ฮอดพื้นแล้ว
เสี่ยวก็ได้ที่จะบ่เห็น เพราะว่ามื้อนะ มื้อมาดอกซองเลย
เออ วานนี่บ่ มื้อซืนเนาะ
ซืนนั่น
ยังแซวแวบมาโลด
มันก็แซวแวบมาโลด
เออ ของมันก็บ่มีหมู่เนาะ ต่างคนต่างบ่มีหมู่
เนื้อมงบ่ได้อึด
ว่าสิฮอดสาวแล้ว
<laughs> กว่าอีกอันนี้
หมอติวแม่นดำนาน่ะบ่
โอ้ จิโน่สิไปดำนาใส่ผู้สาวบ่
อ้วนก็ไปซอยพ่อใหญ่ซ้อนเด้อ
<laughs>
ทำหน้าที่แทนในหลานว่า
เฮ้ย ว่าเด้ ตายผัวแล้วก็เลยบ่ซอย
โอ้ย ผัวยังบ่ทันได้เซาเลย
เซาก็ลากมาเลย
ผัวยังสมองเบลออยู่
ยังลอยๆ อยู่
มาอีกแล้ว
ยังเว้าลอยๆ
รอบสองมาแล้ว รอบสามมันหมดสภาพเนี่ย หลายชุด
หลายชุดแน่นอน
นี่ชุดสองครับเจ้าวันนี้
ผู้นั้นซื้อให้ ผู้นี้ซื้อให้ ผู้นี้ซื้อแล้ว
อ้ายมันหวานเอื้อย
ไคแต่ครึ้มแน่เนาะลุงเนาะ
แม่นบรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พอดำอยู่หมดมื้
มันก็สิบ่หมดติน้อยเดียวนึงลุง
บ่ โอ้ย มันก็แล้วแล้ว
บ่หมดดอกอันนี้น่ะ แล้วไฮ่นี้ไปแล้วไฮ่นั้นไป เห็นก็แต่มีแต่ไฮ่น้อยๆ ไฮ่ละ 4-5 มัดก็แล้วเลย
ผู้ละมัดก็แล้ว
เดี๋ยวผู้ละมัดก็แล้ว ไฮ่สามไฮ่นะ
เดี๋ยวตอนเที่ยงป้าเทนเพิ่นต้มเป็ดสู่กินอีกเนี่ย
เป็ดเขียว เขียวก่อน
ฮะ
เป็ดนางเขียว
เป็ดเขียว
กินคู่มื้อแล้วเป็ดมันก็ดับเนาะ
ดับพันธุ์ดับแนวแท้บ่
ใหญ่นำก็บ่ทันบ่
มื้อละสองโต มื้อละสองโต
เดี๋ยวมันออกมาสามแม่น่ะก็สิเลี้ยงไว้ดีๆ บัดนี้แยกเลย แยกเลี้ยงมัน
มันกินเป็นแล้ว ให้กินแต่อาหารสดนะลุง โอ้ย มันก็ใหญ่ไว
อาหารหยังเกาะ
อาหารแบบเฮาให้กินแต่อาหารล้วนๆน่ะนะ
อาหารมันเองน่ะ
เออ อาหารหมูนี่แหละ แต่ว่าเฮาบ่ได้ผสมอีหยังอะนะ ให้กินแต่อาหารน่ะ เออ มันใหญ่ไว คราวเดียวเขาได้ขาย คราวเดียวเขาได้ขาย
มันพอ
โลหนึ่งบ่แม่น 50 พันแล้วบ่เดี๋ยวนี้
โลละ 500 นึงเอื้อเขาขายเนาะ
บาดนี้มันใหญ่นะ โตผู้นั้น 4 โลก็มีเด้
มันใหญ่ไวโตผู้เนาะ
แม่น
วูดๆ มันทั้งใหญ่ทั้งยาว
โตแม่น่ะขี้ร้าย 2 โล
กินห่านไปแล้วเนี่ยมันแซ่บ
มันบ่มีแล้วเฮ้ยเอ้ย ไปหามาเลี้ยงแน่
3 โลขึ้น บาดนี้โล 50 พันก็ 150,000 200 กว่าบาท
คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี